ครับผมคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับผม คลิปนี้คือเก่าครับผม วันนี้ พามาเบิ่งรถเขาไม้นะครับผม กำลังเดินทางครับถึงฮอดบ้านแล้วครับผม สำหรับคันนี้เป็น ฮีโน่นะครับ ฮีโน่ FD 3H นะครับผม D3H เป็นยางไงนะครับผมเป็นยาง900นะครับผม เครื่องยนต์195นะครับผม เครื่องยนต์195ก็ สำหรับ ตัวนี้ก็ เป็นรถ ช่วงเงานะครับผม6เมตร50นะครับผม มาเบิ่งไอ้เลื่อนไม้นะครับผม เลื่อนไม้นี่ เข็ม ไม้ความเร็วบ่ขึ้นนะครับผม เข็มไม้ความเร็วบ่ขึ้นนะครับผม เกียร์ลมใส่ได้นะครับผมแล้วก็เกียร์ความร้อนใส่ได้นะครับผม เกียร์น้ำมันใส่ได้ครับ เกียร์รอบนี่ เป็นล้วนๆนะครับผม ขึ้นอยู่นะครับผมขึ้นแต่ว่าขึ้นเป็นล้วนไปล้วนมานะครับอันนี้ก็อยู่จังซี่แหละครับผม ตามสภาพนะครับผม แต่อันสำคัญก็ใส่ได้นะครับเกียร์ความร้อนนะครับ ความร้อนก็อยู่ปกตินะครับผม ร้อนปกติ นะครับเกียร์น้ำมันก็ใส่ได้เกียร์ลมใส่ได้นะครับผม ภายในก็ ประมาณนี้นะครับผม เบาะข้างซ้ายบ่มีนะครับผมเพิ่นเฮ็ดเป็นเบาะนอนมานะครับผม รถกะสิมีเก็บงานอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับระบบฟืนระบบไฟอหย่างแน่นะครับผม กะ มาถ่ายเบิ่งนำกันนะครับตอนขับนะครับผม รถคันนี้เป็นรถ เพิ่นใส่ทุกอ้อยมาก่อนนะครับผมเป็นรถแก่อ้อยมาก่อนนะครับ แต่งไว้อย่างดีแล้วครับผม ติดสโลว์พร้อมนะครับผมสโลว์ลูกใหญ่มากเลยครับผมกันติดอยู่ ข้างล่างเนาะสโลว์กลางนะครับผมเขาเอิ้นสโลว์กลาง ผมก็บ่ค่อย ถนัดปานใดนะครับผม เดี๋ยวไปฮอดบ้านก็สิ ได้ ถ่ายรีวิวให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับผม ว่ารถคันนี้มันเป็นจังไดแน่นะครับผม สำหรับท่านใดหา รถไปแก้อ้อยนะครับผม คันนี้นี่ เหมาะนะครับผมเพราะว่า เดิมก็เป็นรถแก้อ้อยมาก่อนนะครับ แต่เพิ่นจอดมานี่ เป็นปีแล้วนะครับผม รถคันนี้จอดบ่ได้ใส่งานมาเป็นปีแล้วนะครับผม พวงมาลัยกับประมาณนี้นะครับผม นี่กับมีห้อยนะครับพวงมาลัยมันเป็นห้อยหลอกนะครับผม เดี๋ยวก็สิเอาแนวหุ่มมาใส่นะครับผม เบรกอยู่ดีนะครับผม เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ เบรกทิฟฟี่นะครับเกียร์ก็ดีนะครับผมเกียร์บ่มีหลุดนะครับผม เกียร์เข้าง่ายนะครับเป็น6เกียร์เดินหน้านะครับผม ระบบแอร์ก็มีนะครับผม แต่ ไม่ได้ขี้ฝุ่นครับบ่ต้องไปล้างทำความสะอาดตู้เติมน้ำยาไหมนะครับผม อันนี้คือ ขั้นใน เขาเอิ่นว่าขั้นดึงสโลว์เนาะ ตัวนี้นะครับผม มีสโลว์พร้อมนะครับสโลว์ แห้งครับผม ว่าจะเป็นตรงมีสโลว์ก็ได้นะครับผมว่าแต่ว่า เจ้าของเก่าเพิ่นน่าจะ มักแต่งนะครับอยากสุดนะครับผม แต่งให้มันสุดนะครับผม เกียร์3นะครับผม เกียร์4นะครับผม รถกา เช็คจักหน่อยนะครับผมเช็คเดี๋ยวผมดีเช็คเบื้องต้นให้นะครับผม ราคาคันนี้ เปิดไว้อยู่ 420,000 นะครับผม เปิดไว้ 420,000 นะครับผม ต่อรองกันได้นะครับผม มาเบิ่งมาคุยต่อรองกันได้นะครับผม แลนปกตินะครับผม ความหวานปกตินะครับผม เป็น ข้อกับบ้าเล็กนะครับ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ ให้เบิ้งสำนีก่อนนะครับผมเดี๋ยวหอดบ้านเดี๋ยว ถ่ายรีวิวให้ไหมนะครับผม แลนดีอยู่นะครับเนี่ยรถ จวดอยู่นะครับผม แต่ว่าเข็มไม้มันบ่ขึ้นนะครับผม บ่รู้ว่ามันแลนเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ การรอเบิ่งคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม